แล้วไปก็ไม่เห็นยิ้มเลยอะ
แท้กดหนึ่งหล่อที่สองแท้กดสองลองคอมเมนต์มาก่อนนะครับพระหล่อนะครับเหมือนที่ผมเคยบอกผิวนะครับเป็นลักษณะหลุมๆนะครับเนื่องจากเกิดจากการหล่อนะครับถ้าเราสังเกตดูพื้นจะเป็นลักษณะหลุมๆเห็นไหมครับนะครับด้านหน้าเหมือนกันเป๊ะผิววันนะเหลืองอมเขียวนะครับนะแตกต่างกันตรงไหนรู้ไหมครับลักษณะดินเบ้าครับของแท้นะครับนะจะเอาดินเบ้าพอกหุ่นเทียนนะครับเราจะเห็นลักษณะดินเบ้าสีดำๆบางองค์อาจจะติดไม่ติดมีผลนะครับนะนะครับส่วนของเก๊นะครับเห็นไหมครับผิวเขาจะย่นย่นส่วนของแท้นะครับผิวเขาจะมีลักษณะคราบเบ้านะครับนะผิวลักษณะย่นมีหลุมมีธรรมชาตินะครับนะเวลาพลิกมาด้านหลังครับวันนะครับของแท้นะครับจะออกเหลืองอมเขียวเลยของเก๊นะครับพยายามทำให้เป็นเหลืองอมเขียวนะครับแต่ผิวเขายังขาดความเป็นธรรมชาตินะครับนะ
ยิ้มปะ เจอซุ้ม แล้วไปจอดในสปาก็คือจอดตรงในที่ร่มอ่ะนึกออกปะคือเขาก็ขอจอดว่าแบบขอจอดตรงที่ร่มหน่อยอะไรเงี้ยแต่หมาไปอยู่ในรถ
นะครับยิ่งถ้าองค์เจอองค์ที่มีแต่งตะไบเหมือนองค์ซ้ายจะเป็นพระที่ดูง่ายมีเม็ดเบ้าติดนะครับลักษณะมีสนิมทองเหลืองนะครับขึ้นเป็นลักษณะรอยสะรอยฝ้านะครับส่วนของเก๊นะครับเราจะเห็นความต่างเลยนะครับของเก๊จะพยายามไม่แต่งตะไบตะไบอาจจะทำได้แค่เหมือนแต่ไม่ใกล้เคียงเห็นไหมครับพลิกใต้ฐานมาครับ
นะในสปาก็ออกมาถ่ายรูปหมากันเต็มเลย เจ้าหน้าที่ในสปาเนี่ย แล้วก็ยังไม่ได้ ล้างมือเลยนี่น่ะเอามือไปจับซุ้มมาเปล่า
พระจะเป็นหล่อช่อนะครับช่อก็คือเวลาตัดก้านช่อออกนะครับนะมันหักแล้วช่างก็จะทำการแต่งตะไบตะไบของเก๊จะเป็นลักษณะหยาบๆอย่างนี้เห็นไหมส่วนของแท้นะครับก็จะเป็นแบบละเอียดนะครับนะเนื้อจะออกทองเหลืองนะครับมีลักษณะรอยหลุมการหล่อออกมาเทออกมาบางทีนะครับน้ำโลหะที่วิ่งนะครับนะอาจจะไม่ค่อยสวยสมบูรณ์ใครมีสวยๆก็ยินดีรับเช่าหลายๆคันนะครับนะเป็นความรู้แล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กด
ได้จับซุ้มเหน่งมั้งเปล่า แม่ไม่ได้จับ
subscribe
นะครับนี่ เหลืองอมเขียวนะแต่วันนี้จะเน้นก็คือเน้นเรื่องศิลปะเชิงช่างนะครับถ้าเราสามารถเข้าใจเรื่องศิลปะเชิงช่างได้เนี่ย โอกาสที่จะโดนเกมมีน้อยและโอกาสจะได้พระแท้ราคาถูกเนี่ยมีสูง นะครับ เบสิกก็คือ เป็นการเทหล่อหุ่นเทียนตีพีตีเทียน ตีหุ่นเทียนหน้าเดียวนะครับ กดหุ่นเทียนออกมาแล้วก็ต่อช่อชนวนชนวนเทียนเนี่ยต่อช่อข้างล่าง ต่อที่ช่อข้างล่างนี่นะครับ ก็ต่อมา แล้วก็ทาดินขี้วัวนะครับ หลายสิบรอบ แล้วก็เข้าดินไทยเข้าเข้าดินเบ้า แล้วก็จึง จึงอุ่นอุ่นอุ่นเบ้าที่อุ่นเบ้าเนี่ยอุ่นเบ้าเนี่ยให้เทียนเนี่ยเอ่อ ละลายออกนะครับแล้วจึงเทหลอมหลอมโลหะเทลงไป ทีนี้โลหะโบราณเนี่ยสมัยโบราณเนี่ย เนื่องจาก เทคโนโลยีการ คัดแยกยังยังยังไม่มีอ่ะนะ วิธีหล่อโบราณโลหะมีหลายชนิด แต่ละชนิด จุดหลอมเหลวไม่เท่ากัน และ จุดเย็นตัวก็ไม่เท่ากันต่างเวลากันต่างชนิดต่างเวลาเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเวลาที่เย็นตัวเนี่ยอะไรที่เย็นตัวก่อนบางทีก็ดึงก็หดล้างตัวเองเขาหดตัวเย็นตัวนะครับ ก็ดึงล้างตัวเอง จึงเกิดทำให้พระเนี่ย เป็นร่องรอยเหี่ยว เป็นหลุมเป็นบ่อ เป็นผิวมะละ นะครับ สีเหลืองอมเขียวแบบนี้นะครับเหลืองอมเขียวพวกเราสังเกตอย่างเงี้ยนะครับดูอย่างนี้ เหลืองอมเขียวแห้งๆนะครับแห้งๆ ผิวเนี่ย ตึงแต่ไม่เรียบอ่าเป็นอย่างนี้เพราะว่าแม่พิมพ์นี่ตึงแต่ข้างหลังนี่ใช้ตะไบเอานะครับ จะเป็นแบบนี้เนี่ยหล่อออกมาแล้วมักจะเป็นแบบนี้ส่วนใหญ่เป็นแบบนี้นะครับ เหมือนข้างหน้าเนี่ยข้างหน้าเนี่ย ข้างหน้านี่คือตึงนะ ตึง แต่ไม่เรียบเนื่องจากเป็นหล่อโบราณให้พวกเรา นึกถึง นึกถึงเหรียญปั๊มอ่ะนะครับเปรียบเทียบกับเหรียญปั๊มนะเหรียญปั๊มเนี่ยรายละเอียด รายละเอียดเนี่ย